สวัสดีครับ พบกับรายการข่าวด่วนชวนยิ้มกับผม Surachai Yopatum เอ่อสำหรับช่วงข่าวการศึกษานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเอ่อประเด็นที่กำลังพูดถึงเป็นอย่างมากในสังคมไทยนะครับ นั่นก็คือคนไทยอ่านหนังสือไม่เกินเจ็ดบรรทัดต่อปีนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับท่านดอกเตอร์ปราดเปรียวครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ วันนี้เราจะมาฟังความเห็นของท่านนะครับ ว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสำหรับเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า ทุกวันนี้เด็กไทยของเราก็อ่านหนังสือไม่เกินเจ็ดบรรทัดต่อปี
ครับผม
ทางผมตัวผมเองและทางกระทรวงก็ได้เล็งเห็นปัญหานี้ก็เลยจะคิดวิธีแก้ปัญหาโดย
แล้วท่านค้นพบเอ่อแนวทางการแก้ปัญหาคืออะไรครับผม
ผมกับคณะของผมคิดว่าเราจะย่อหนังสือทั้งเล่มให้เหลือแค่ไม่เกินเจ็ดบรรทัดครับ
เจ็ดบรรทัดนะครับ
ครับผมเพื่อเด็กไทยเราจะได้อ่านหนังสือให้จบเล่ม
จะจะเข้าใจเหรอครับเจ็ดบรรทัดนี้
เข้าใจแน่นอนครับ
โอ้
เนื้อหาครบถ้วนครับ
เอ่อแล้วสำหรับเอ่องบประมาณในการวิจัยของท่านล่ะครับ ท่านเอ่อท่านใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ครับผม
งบประมาณเราก็ไม่มากครับแค่ร้อยกว่าล้านเองครับ
โอ้ท่านใช้งบร้อยกว่าล้านเพื่อศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับเจ็ดบรรทัดนี่ต้องใช้งบประมาณเยอะขนาดนั้นนะครับ
โอ้ครับ นี่ก็เป็นเอ่ออีกหนึ่งแนวทางหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ฝากคนไทยดูต่อไปครับสำหรับงานวิจัยของท่านด็อกเตอร์ครับผม ซึ่งเราก็หวังว่าคนไทยจะได้อะไรจากท่านครับ ไม่มากก็น้อยครับผมขอบคุณครับเอ่อสำหรับช่วงเอ่อเกษตรน่ารู้นะครับ วันนี้เราได้อยู่กับท่านด็อกเตอร์วิโรจน์ครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเอ่อด้านงานวิจัยการเกษตรนะครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจของท่านหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ วันนี้ท่านก็มีงานวิจัยมานำเสนอเราอีกครับ ไปพบกับท่านเลยครับ ว่ามีงานวิจัยอะไรครับที่มาจะนำเสนอเราได้ครับวันนี้เอ่อสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากไปถึงชาวเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีงานวิจัยที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ฟังให้ดีนะครับ วันนี้ผมจะมาวิจัยเรื่องกบนะครับ เรื่องกบ
กบครับ ท่านทำอะไรครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
เอ่อท่านกำลังทำอะไรครับท่าน
จับกบอยู่ครับ
อ๋อจับกบ
อ่า อันนี้คือกบนะครับ
คุณผู้ชมดูครับ นี่คือกบนะครับ ดูไว้ครับ นี่คือกบ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนองานวิจัยที่ผมบอกได้เลยว่า ผมทุ่นทุนทุนสร้างไป สามสิบ ล้านบาทนะครับ ใช้เวลาระยะเวลา ห้า ปีนะครับ ระดมกำลังทุกคนใน กรมของผมนะครับ
สามสิบล้านบาทกับห้าปีเพื่อกบเลยแหละครับ
ใช่ครับ มันเป็นงานที่ใหญ่มากครับ
อ๋อ อ๋อครับผมขอดูหน่อยครับท่านเอาทำอะไรกับมันครับ
เอ่อ กบตัวนี้นะครับ ผมได้วิจัยออกมานะครับ ผมตัดขามันออกไปขาหนึ่งนะครับ
แล้วยัง
ปรากฏว่า กบมันยังกระโดดได้นะครับ ผมสั่งให้มันกระโดด
อ๋อ
มันก็ยังกระโดดเหมือนเดิมนะครับ ผมตัดขาที่สองออกไป ผมสั่งให้มันกระโดดอีก มันก็ยังกระโดดเหมือนเดิมนะครับ
มันยังกระโดดได้ใช่ไหมครับ
ผมตัดออกไปเลย ขาที่สาม มันเหลืออยู่ขาเดียว มันทำท่าเหมือนกับ จะกระโดดไม่กระโดดดี แต่แล้วมันก็กระโดดได้นะครับ
อ๋อมันก็ยังกระโดดได้นะครับผม
ผมตัดออกหมดเลย คราวนี้
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับท่าน
ปรากฏว่ากบไม่กระโดดนะครับ ครับหลังจากเรื่องนี้นะครับ ผมพวกผมได้ลมระดมกำลังสมองนะครับ สรุปออกมานะครับว่ากบตัวนี้นั้นเป็นกบที่หูหนวกครับ
อืมจากจากอะไรครับดูจากอะไรครับกบถึงหูหนวกครับท่าน
สั่งไปแล้วก็ยังไม่กระโดดนะครับ สั่งกบตัวนี้ยังไงก็ไม่กระโดดนะครับ หลังจากที่ตัดขาออกไปแล้วนะครับ
อ๋อ
สรุปได้เลยว่ากบตัวนี้หูหนวกครับผม
ก็เป็นงานวิจัยนะครับของท่านดรวิโรจน์นะครับเอ่อก็ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ฝากไปถึงเกษตรกรนะครับว่าอย่าตัดขากบครับถ้าตัดขากบกบจะหูหนวกครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ